ตอนนี้ต้องเริ่มตรวจโควิดก่อน เพราะว่าต้องเอาผลไปให้ ทางอสม.ดูว่าเราตรวจมาแล้ว ก่อนเข้า การ กักตัว14วัน เดี๋ยวผมจะพาเดินดูบริเวณรอบๆสถานที่กักตัว ของโรงเรียนบ้านกลางน้อยเหล่ามะแงว ไปครับติดตามนี้เป็นด้านหน้า เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลัง บริเวณด้านหลังจะเป็นสวนป่า จะเป็นที่ นี่ครับที่พักจะมีสองตึก นี่อีกตึกหนึ่ง สถานที่กักตัว ด้านหลังก็จะเป็น ที่นั่งเล่น นี่ครับบริเวณ ป่าเขียว เพราะตอนนี้ยังเป็นช่วงปิดเทอมอยู่ ยังไม่มีนักเรียน เข้ามาเรียนหนังสือเพราะเป็นช่วงโควิดอยู่ ระยะเวลากักตัวอยู่ที่นี่14วัน จะมี คนเอาอาหาร น้ำ เครื่องดื่ม มาส่งทุกมื้อทุกวันเป็นเวลา14วันที่เรากักตัวอยู่ ที่นี่ ก็ต้องขอขอบคุณ สถานที่ และเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ขอขอบคุณมากครับแล้วเอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย